กับที่มณฑลทหารบกที่ 33 นะครับ จัดพิธีน้อมรำลึกถึงพระเกียรติคุณและคุณงามความดีของบรรพบุรุษชาวล้านนาพระเจ้ากาวิละครับ ที่อนุสาวรีย์พระเจ้ากาวิละจังหวัดเชียงใหม่พลตรีธีระพดุงสุนทรผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 33 เป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายสักการะและพิธีบวงสรวงพระเจ้ากาวิละเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระเกียรติคุณและคุณงามความดีของบรรพบุรุษชาวล้านนาและวีรกรรมของพระองค์โดยมีนายชัชวาลปัญญารองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยข้าราชการทหารตำรวจเจ้านายฝ่ายเหนืออธิบดีผู้พิพากษาภาค 5 ส่วนราชการต่างๆร่วมวางพานพุ่มดอกไม้ถวายสักการะและพิธีบวงสรวงครับ
พระเจ้าบรมราชาธิบดีกาวิละหรือพระเจ้ากาวิละทรงเป็นเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่และอาณาจักรล้านนาพระองค์แรกแห่งราชวงศ์ทิพย์จักราธิวงศ์หรือเจ้าเจ็ดตนทรงปกครองเมืองเชียงใหม่ในช่วงปีพ.ศ. 2285 ถึง 2358 ซึ่งตลอดรัชสมัยของพระองค์เป็นห้วงเวลาแห่งการศึกสงครามและสร้างบ้านแปลงเมืองทรงเป็นกษัตริย์ชาตินักรบโดยทรงร่วมกับพระอนุชาทั้งสองนับตั้งแต่พระเจ้าตากสินมหาราชได้ทรงนำกำลังทหารไทยเข้าตีและขับไล่ทหารพม่าออกจากเมืองเชียงใหม่ได้สำเร็จเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2317 โดยมีพระเจ้ากาวิละเป็นกองทัพหน้า
ทั้งนี้เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงปฐมกษัตริย์แห่งเมืองเชียงใหม่มณฑลทหารบกที่ 33 และทุกภาคส่วนของจังหวัดเชียงใหม่จึงได้จัดให้มีการประกอบพิธีเทิดพระเกียรติพระเจ้ากาวิละปฐมกษัตริย์แห่งเมืองเชียงใหม่เป็นประจำทุกวันที่ 5 กุมภาพันธ์ของทุกปีครับ